เหลืองกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไปเอาข้าวเหนียวมูนมา เหมือนมะม่วงสุกเลย น้องมง เอาห้อยเปล่า มันห้อยไม่ได้ มันไม่มีที่ห้อยอะดิ ไม่มีที่ห้อยอะเหลืองตะโกนอะจริงเหลืองแบบ เหลืองมากเหลืองแบบ เหลือง ห้ามดมไม่มีกลิ่น โอเค หิวแหละฟลัฟฟี่ น่ารักเหมือนฟูฟูเลย โอ้ยขอบคุณครับ เหลืองตะโกนมาก ตะโกนจริง งุยอยากได้พอดี กลับมาเอาที่ไทยครับ <laughs> พูดเล่น เธอดมไปแล้วไหมเนี่ยไม่ได้ดม น้องข้าวเหนียวมะม่วง จริง น้องม่วงดมไปแล้วด้วยซ้ำเด็ก ไม่ได้ดม เห็นอะไรอะไม่ได้ดมเลย อันนี้ดมไปแล้ว ไม่ได้ดม เห็นตอนไหน ไม่มีหลักฐานนะ คุณมีหลักฐานกันหรือเปล่า ไม่มี หิวมะม่วงเลยเฮ้ย เห็นค่าแคปด้วย เอามาดูครับ เธอดมแล้วนะน้องมาดู กำลังตามหาสีกำลังตามล่าสีชมพูจริงเหรอสีชมพู